ฟุตบอลทีมชาติไทยมีคิวอุ่นเกือกนะครับในยุโรป สอง เกมกับทางด้านของจอร์เจียและก็เอสโตเนียในช่วงวันที่ สิบสอง แล้วก็ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็ มาโน่โพกิ้งนะครับแล้วก็นักเตะทั้ง ยี่สิบสอง คนเนี่ยก็ได้ออกเดินทางไป ยังยุโรปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยครั้งนี้เนี่ย แม้ว่าจะไม่มีตัวหลักหลายคนนะครับแต่ก็ยังมีกฤษดากาแมนแล้วก็ บดินทร์ผาราตัวหลักนะครับของทีมชาติไทยชุดนี้โดยทางด้านของทีมงานช้างศึกก็ได้แต่งตั้งทางด้านของกฤษดากาแมนขึ้นมาเป็นกัปตันทีมนะครับขณะที่รองกัปตันทีมเนี่ยเป็นทางด้านของบดินทร์ผาลาและก็เอเลียสโดเลาะนะครับ ขณะที่ทางด้านของอาทิตย์เบิร์กนะครับแนวรุกร่างเล็กของทีมชาติไทยที่ติดทีม มาเป็นครั้งแรกอย่างเซอร์ไพรส์นะครับก็บอกว่า ในเกมอุ่นเครื่องสองนัดนี้เนี่ย ทีมมีโอกาสที่ชนะได้เพราะฟุตบอลเล่นเป็นทีมแล้วก็ไม่ใช่ผู้เล่นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับแม้ว่าครั้งนี้เราจะเป็นรองแต่ก็มีโอกาสที่จะเอาชนะได้นะครับ